Smoke barrage ready. Strategic beacon ready to deploy.
Victory in sight. They can't hold much longer.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาเล่นปืนนี้กันนะผม MP5 Submachine Gun นะครับผม หรือ MP5 นั่นเองนะฮะ โอเค ก็ตั้งแต่อัปเดตซีซั่นมาก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยฮะ เพิ่งมาเล่นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยครับผม แล้วในคลิปนี้ปืน MP5 ของผมนะฮะ ผมจะแต่งเป็นแบบนี้เลยครับผม ตัดพานท้ายออกฮะ เป็นแบบแต่งสั้นนะผม เน้น hip fire ครับผม ดูนะฮะ accuracy หรือค่าความแม่นเต็มร้อยเลยครับผม ยิงแบบไม่ต้องเล็งยิงฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งนะครับผม โอเค ชิ้นแรกครับผม ชิ้นแรก foregrip foregrip ใส่เป็นตัวนี้ฮะ competition hand stop นะ แล้วก็ barrel barrel ใส่เป็น MP5 Stealth นะฮะ แล้วก็ต่อมา up อ่า ไม่ใช่ up ดิ left rail right rail ซ้ายกับขวาผมจะใส่เป็นตัวนี้ครับ Hornet Handguard ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นนะ แล้วก็อ่า upper rail upper rail ผมจะใส่เป็น Ranger Handguard ครับ จะช่วยเพิ่ม control ขึ้นมานิดหน่อยครับผม แล้วก็อ่า scope กับไอตัวเสริมนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ผมใส่มาเผื่อไว้เพราะเวลาแบบไกลๆที่เราแบบ hip fire ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะโดนเงี้ยเราก็แบบอาจจะซูมยิงได้ขึ้นมานิดหน่อยฮะ แล้วก็ stock stock ตัดสั้นเลยครับผมเป็น MP5 Bolt Cover เนี้ยตัดสั้นไปเลย แล้วก็ชิ้นสุดท้าย magazine ใส่เป็นจุๆเลยฮะ เราไม่ต้องมากังวลว่าจะกลัวขึ้น scope ขึ้นอะไรช้านะผมเพราะว่าเราไม่ขึ้นเล็งอยู่แล้วฮะ เจอระยะใกล้ๆเรา hip fire ใส่ไปเต็มๆเลยครับผม ห้าสิบ นัดฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูค่า calibrate หรือค่าจูนนะฮะ barrel barrel ผมจูนอย่างนี้เลยครับผมขวาสุด ต่อมาครับผม foregrip foregrip ก็ขวาสุดเลยฮะ stock stock ก็ขวาสุดเลยครับผมสรุปคือทุกอันขวาสุดหมดเลยไม่จูนอย่างเดียวคืออ่า scope หรือ optic นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องซ้อมกันครับผม โอเค ตอนนี้เข้ามาในห้องซ้อมแล้ว เดี๋ยวดูรูปร่างปืนก่อนอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองซูม ซูมมันก็ไวอยู่นะ ไม่ได้แบบช้าเลยฮะ แต่เราไม่ได้เน้นซูมอยู่แล้วผม เดี๋ยวเราลองมาดูกลุ่มกระสุนก่อน นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่นะ ก็จะประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าไปยิงกับคนนะ สนุกแน่นอนนะผม อ่า เดี๋ยวผมลองระยะใกล้ๆก่อน นี่ครับผม ศูนย์จุดสอง วิตายเลยฮะ เดี๋ยวลองถอยมาไกลๆ ถอยมาไกลๆ จึ๊บ ประมาณนี้ ก็ยังได้อยู่นะครับผม ถ้าระยะนู่นเลย ลองดูระยะนู่นเลยจะโดนไหม ก็ยังโดนนะแต่อ่ะก็ยังตายครับผมแต่ก็ไม่แนะนำอะแนะนำให้เป็นระยะกลางๆกับระยะใกล้ๆดีกว่านี่ครับผมแป๊บเดียวตายโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าจะมันจะนัวแค่ไหนฮะไปลุยกันเลยตอนนี้เข้าสู่สมรภูมิแล้วครับผม เพิ่งเข้ามา A จะโดนยึดหมดอีกแล้วโหเพื่อนเรามันดันโหดซะเหลือเกินขอชมปืนแป๊บ โอเคฮะไปไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า โอ้โหดันกันดุมากเลยฮะ ศัตรูป้องกันไม่อยู่ เบาๆหน่อยเพื่อนเดี๋ยวเกมจบไว้ <laughs> ไปฮะเราไปทำหน้าที่ช่วยเพื่อนด้วยละ แล้วตอนนี้ผมเล่นอา เดี๋ยวนะผมเล่นคาร์ดหมอด้วยฮะเราจะได้แบบช่วยชุบเพื่อนได้ นี่ไงเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยขอหน่อยเพื่อนคุ้มกันด้วย โอเคเรานอนเนียนฮะ โอ้โหข้างล่างคนเจ็บเต็มเลย ศัตรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันมีคนนอนอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดันใหม่ ฝั่งเราไม่มีคนเล่น recon เลยเหรอ นี่ไง โอเค เฮ้ย ไหนอะ มาดิมา มาดิเพื่อน
Smoke barrage ready.
มาปืนผมไม่ต้องเล็ง ล้มอีกแล้ว โอเคชุบเพื่อนก่อน ตี้เราไม่มี recon เลยเนี่ยไม่มีใครวางอ่า beacon เลยฮะเอ้ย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 ใจเย็นเพื่อน วุ่นวายหมดแล้วนี่หนึ่งตัวมีคนเนียน เฮ้ยไม่โดน โอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนเจ็บอยู่นะเมื่อกี้ ผมยังไปชุบไม่ได้อะเพื่อนขอโทษด้วย ขอโทษด้วย เดี๋ยวขอเล่นก่อน จุดแรกมันนัวหน่อยฮะ ไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงมาจากไกลๆ ตอนนี้เราจะได้จุดแรกแล้ว ตรงนั้น โอ้โห hip fire สู้ไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ A แล้ว เฮ้ยหมอ ไปครับผมดันจุด B ต่ออ่าตรงนี้มันชอบมีคนมาดัก ผมไปเช็คก่อน เพราะว่าผมโดนประจำเลยเวลาเป็นไฟบุก นี่ไง <laughs> กำลังวางที่เก็บกระสุน ข้างบนนู่นโอเคเฮ้ย hip fire ฟุกฮะได้ headshot เฉย มาแล้วเฮ้ย สองตัวไอ้บ้าเอ้ย ขอบคุณหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันไปเลย เอาอันตีไป โดนนะใครไม่รู้โดน นู่นข้างบนนู่น เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเคฮะ ขอหน่อยเพื่อน โหศัตรูมันดักรู ศัตรูมันดักรู ไหนอะเอ้ยไอ้ว่าผมกดหมอบผิดจังวะ มาลุย บี สอง บ้างฮะ บี สอง บี สอง โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวได้ assist ไปชุบเพื่อนไม่ได้อะมันตายอยู่ ไอจุดเสี่ยงเกิน โอเคมีคน smoke แล้วผม smoke ด้วย รอไปก่อนนะเพื่อน มันกำลังตึงตอนนี้มันกำลังตึงมันมีศัตรูแทรกซึม ออกนอกก่อน ไหนอะมันแทรกซึมตรงไหน ไหนอะมัน smoke แล้วมันไม่เห็นอะไรเลยฮะ นี่ไง โอเคนี่อีกหนึ่ง ไอ้จุ๊บ เฮ้ยผมหมอบแล้วนะ อ๋อโดนตัวซ้าย ป้องกัน บี สอง โอเคตอนนี้ยึด B B ได้หมดแล้วได้ป่ะนะ ไม่ถอยเหรอไม่ถอยเหรอผมมีหาที่ฮาคิสังเกตแล้วนะ ตอนนี้ฮาคิสังเกตผมเปิดแล้วนี่ไง <laughs> โอเค ไปครับบุกจุด C ต่อ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เอา ใจเย็น นี่แน่ เอาได้เฉยเลยฮะ เฮ้ยผมเห็นใครแวบๆเมื่อกี้ซ้ายมือบนนั่นนะ มีคนดักนี่ไง <laughs> เนียนเนียน ต้องเช็ครอบๆกันนะ โอเคตรงนี้ไม่มี เช็ครอบๆเสร็จปุ๊บดันต่อครับผม ยังดีไงจุด A B C มันมีแค่จุดเดียวแต่ถ้าเป็นจุด D กับจุด E มันจะเป็นเอ้ยถ้าเป็นจุด D มันจะมี ดี หนึ่ง ดี สอง ไงครับ ไปลุยต่อนี่ไง ไม่ตายฮะไปเพื่อน เปิดทางเลย ไหนไปไหนละ reload ก่อน มีมีเสียงนี่ไง เฮ้ย
Artillery barrage ready.
มันมีสองตัว แต่ผมมีหมอชุบฮะ เอา ไม่เป็นไรผมชุบกลับ <laughs> ผัดกันชุบฮะ ชุบชุบชุบโอ้โหเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย อย่างนัวอย่างมั่วอย่างมันเลยฮะ โอ้โหเสียงปืนใหญ่ เพื่อนเราเป็นคนยิงใช่ไหม อืม ไม่เห็น ไม่จุด C ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีศัตรูเลยฮะ ไวรอน เอ้าไม่มีหน้าต่าง มาเพื่อน
Strategic beacon ready to deploy.
มา เจ้า เมื่อกี้กลับไปยืนส่องในบ้านหน้าต่างมันสูงไหมฮะโอเคได้ โอเค เรียบร้อยไวไวรอน
Launching an assault on objective Charlie.
โอ้ยลงสโมกกันอีกแล้วเอ้ยไกลๆ ไกลๆมีหัวแตก ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบกัน นู่นนู่นนู่น ไหน มันแอบตรงกล่องไอ้บ้าเอ้ยไม่เห็น ลุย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ซีแตกแล้วเอามันเพื่อนซีแตกแล้ว เอ้าไม่ยิงไม่โดน ติดกล่องเหรอ นายไม่ยอมกลับงี้ผมเห็นตัวนายนะเพื่อนนี่ไงเอ้ยอีกตัวหนึ่งขวามือนี่ไง โอเค ศัตรูกำลังถอยไปแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเช็คอ่า รอบๆก่อน เช็คแบบริมริมทางก่อนขอบขอบแมปเนี่ยอันตรายฮะโอเค ผมมาฝั่งซ้ายฮะศัตรูอยู่ขวาเต็มเลย เฮ้ยใครแวบๆไวลอนอีกแล้วนี่แน่ <laughs> โอ้โห ดีหนึ่งดีหนึ่งดูเหมือนจะไม่มีศัตรูเลยฮะ ใคร ยึดไว ยึดไวมากโอ้โหดีหนึ่งเราเหมือนเข้ามาปุ๊บแล้วยึดได้เลยฮะศัตรูมารออยู่ดีสองเพียบเลย โอเค เอ้าใครเนี่ย ผมบอกแล้วมันต้องเช็คริมริมแมปหน่อย อ่ะดันดีสองต่อ ได้ไหม โอเคยังได้ฮะ เอ้าผมกำลังจะมาชุบนะเพื่อน ไป โอ้ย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  ใครยิงผม นายเองเหรอเอ้าไม่ใช่นายดิเธอเองเหรอลูน่า โดนสแกนนะโดนสแกน จิ๊บ นี่หนึ่งตัว มันโดดมาจากไหน จิ๊บลงมาบนรถฮะ ฮันแน่ใครใครวิ่งอยู่ สวัสดีเพื่อนจะวิ่งไปไหนจ๊ะ ไปดันต่อดันต่อ นี่ไงโอเค ใครใครมายิงมา reload โอ้ยโอ้ยไกลไกลก็มาไกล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  เยอะไปหมด หนัวมากแล้ว ขอสองโอเค เอาปีนปีนไม่ได้ ดันไปเพื่อนดีสองจะแตกแล้ว ยึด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  ไกลๆโอเคยังได้ฮะ โอเคโฮไว้โฮไว้โฮดีสองไว้อ่ายังไม่ใช้ดีกว่า เอาเก็บไว้ใช้จุด E ฮะจุดสุดท้าย หืมหืมใครแวบๆแน่ไวลอน โอ้ไกลๆเลยไกลๆเลย ปีนดิอ๋อปีน เรามาอยู่ที่สูงดักฮะ อุ้ย ใครยิง อุ้ย ไอ้ป้อมปืนไอ้บ้าเอ้ย ป้อมปืนโอเคตอนนี้ได้ดีสองแล้ว เหลือจุดสุดท้ายฮะหมอเร็วๆหน่อย โอเคขอบคุณครับหมอ ขอบคุณหมอ ไม่ถอยเหรอไอ้หนุ่มไม่ถอยเหรอ อ้าวยิงไม่เข้าไปฮะ ลุย E ต่อ เฮ้ย ต้นไม้ช่วยชีวิต มาดิเพื่อน โอเค double kill อะ ใครวิ่งมา โอเคได้อีกหนึ่งอะโอ้โหเมื่อกี้เขาวิ่งมามีเสียงปืน นี่ตัวหนึ่ง นี่ไงโอ้โหเมื่อกี้ถ้าวิ่งมาไม่มีต้นไม้ช่วยนะ โดนระเบิดครับผม โชคดีไป ตรงนี้เพื่อนทำอะไรกันนะ เฮ้ยมีคนขึ้นป้อมปืนเดี๋ยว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  คนบ้าอะไรวัดกับป้อมปืนมาดิ เออ เฮ้ย ไปฮะจุดสุดท้ายเราต้องชนะให้ได้ อืม ข้างบนนี่อันตรายฮะ sniper มันชอบขึ้นไปซุ่ม ปีนปีนปีน นั่นหนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว โอเคได้สองฮะ แอบก่อนแอบก่อนมาอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่เบคอนเบคอน แล้วเพื่อนมันปู smoke ทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นโอเคได้หนึ่งอะ มีไหมแถวนี้มีไหม ไกลๆนู่นเลย ไอ้นี่มาจากไหนโอเค แอบก่อน มาเราค่อยๆเนียนเข้ามาเพื่อนเราไม่มาแล้ว ได้ไหมไม่ได้อะได้ assist โอเคเพื่อนเริ่มดันแล้ว มาเพื่อนดันกันมาหน่อยเพื่อนเอ้ย ยิงสลุสลุอ่ะยิงทะลุ smoke มาได้ไง ฮิวตัวเองก่อนนะฮิวตัวเองก่อน จึ๊บเอา เอาปีนไม่ได้เหรออะไรวะ ไกลๆไม่ตายฮะ เฮ้ย มีคนเข้ามาไหนอะมาดิ มานุ่ม มาแล้วหนีนี่ไงได้สองตัวไปเลย กระสุนหมดอีกอะเราใช้กระสุนเปลืองมากเลยฮะ เดี๋ยวผมลงไอ้นี่ก่อน จึ๊บ เอา จึ๊บ เอาไม่ลงอะ โอเคลงไป เอาเพื่อนเราเพื่อนเราใจเย็น อุ้ยใครมันยิง ไกลๆนู่น ได้ไหมโอเค double kill ไปฮะ ไม่ตัวแล้วไวรอนไม่โดน บนหัวมีเสียง บนหัวมีเสียง นี่ไงตัวหนึ่ง อยู่ไกลๆนู่นอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปิด ulti ไปก่อน ให้มันจอมืด ต้องทำให้มันจอมืด โอเค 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 เขาไม่มองหลังเลยฮะอย่ามัวแต่เมอดิเพื่อน เออเริ่มโล่งแล้ว อุ้ยมาอีกแล้วใจเย็นนุ่ม ไหนอะ นี่แน่โอเค เบคอน มีเสียงมาฮะขวามือ เพื่อนเราเองฮะ เออเออดดีนะเป็นระเบิดเพื่อนเรา โอ้ย โอเค ลุกมาก่อนลุกมาก่อน เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อนศัตรูเข้ามาอีกแล้วจะยึดได้ไหมเนี่ย ตอนนี้คะแนนเหลือสามร้อยกว่าฮะ เฮ้ยผมเห็นเหมือนมีอะไรขึ้นไปนั่นไงแวบๆขึ้นไปแล้ว ไอ้หนุ่ม แม่สาวน้อยนี่อีกตัวนึง ระเบิดมาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนก่อน ผมเห็นเมื่อกี้นั่นไงมันมีเส้นกระสุนนะ ฮ่า ใครเนี่ย ไวลอนอีกแล้ว <laughs> เสร็จภารกิจลงไปต่อฮะอุ้ยมี sniper ซองโอ้โหข้างล่างยัวเยียกันเต็มไปหมด ยัวเยียกันเต็มไปหมด มาเพื่อนผมมา last shot เขาเฉยขอโทษนะเพื่อน นี่ตัวหนึ่ง โอเค ยิงแล้วหมอบยิงแล้วหมอบ มันอยู่ไกลฮะ ศัตรูอยู่ไกล โอ้เต็มหมดเลย เต็มไปหมดเลย โอเคช่วยกันเพื่อนช่วยกันจะชนะแล้วได้อีกหนึ่งฮะเฮ้ยไวรอนไวรอนไม่แก้ว หมอหมอต้องเจอกับหมอ ขวามา โอเค โหโคตรมันเลยครับปืนนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห สี่ตัว โอ้โหยอมเลย ไม่เป็นไรฮะผมไม่น่าจะเกิดทันละเราจะชนะแล้วครับผมชนะไหม ชนะดิ ชนะ เย้โอเคผม เรียบร้อยฮะชนะจริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวมาดูสกอร์ก่อนนะว่าฆ่าไปได้เท่าไหร่นะครับผมเกมนี้ Best Squad หรือทีมที่ดีที่สุดตี้ที่ดีที่สุดคือตี้ของเราเนี่ยเองนะผมยิงไปได้ทั้งหมดแปดสิบตัวนะฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวลองมาดู scoreboard อีกทีนึง ว่าจะได้เท่าไหร่โอเคผมได้แปดสิบตัวฮะ ตี้เราอยู่อันดับหนึ่งเลยเพื่อนเรายิงโหดมากเลยครับผมเก้าสิบสี่ตัวฮะโอเคผมก็สำหรับคลิป MP5 ก็มีประมาณนี้เลยฮะใครอยากให้ลองเล่นปืนอะไรหรืออยากให้ลองแต่งปืนไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ